I am death. What more introduction do you need?
โอเคครับ สวัสดีฮีโร่ชาว Marvel Duel ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกครั้งครับกับ Super Nimz ครับ ก็มาอยู่ใน ไอ ดี คุณโชว์กันเหมือนเดิมนะครับ กับอ่าสปอนเซอร์รายหลักของเรานะสำหรับ deck ใหม่ที่กำลังมานะ อย่างแมกนิโตพหุนะครับ อาจจะมาช้านิดนึงครับ ผมก็เพิ่งว่างด้วยนะ โอเคนะ ก็จะมาบอกว่า deck นี้มันเล่นยังไง แล้วก็จะมี playlist ให้ดูกันนะครับ ก็จะไปอธิบายกันในคลิปนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ
End.
ก็เข้าสู่ตัวเกมเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นก็การเล่นต้นเกมนะ พยายามไม่เสียเลือดนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ต้นเกม ลงเอ็มแล้วก็เล่นมาดามเก็บเงินนะครับ ครับหลักๆ deck นี้ก็คือการที่เราจะทำอาวุธพลังแม่เหล็กของแต่ละตัวนะ ให้มันเป็นเลเวลแต่ละเลเวลอ่ะมันจะดูได้อยู่นะครับในการ์ด
I can be patient.
อาวุธที่มันใส่มานะฮะ ก็ขั้นแรกก็คือหาตัวให้เจอก่อนนะ <laughs> แล้วก็จะมีไอ้การ์ดใบสองบาทอ่ะ มันจะเป็นการ์ดที่ว่าใช้แบกสำหรับต้นเกมนะ เดี๋ยวในเพย์ก็จะมีตอนที่ผมใช้นะครับ นี่ก็เป็น turn สองนะ ก็เล่นไปก่อนนะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะดวงดีนะ เอาจริงๆ
The suit's better than I expected.
แต่ก็ บอร์ดนี้ก็น่าจะแพ้นะ เพราะบอร์ดเขาใหญ่มากก็น่าจะได้โกดมา โอเค นะครับมาถึง phase ที่สามนะครับ
We have to get control.
เกมก็มาแล้วนะตัวหนึ่งตอนนี้ ผมก็จะไม่จะไม่เลือกรีบขึ้นสีนะ เพราะว่าถ้าเกิด hero power ของแมกนิโตออกอ่ะ ผมจะได้เอ่อเป็นดราเคนมานะครับ ก็คือผมอยากได้ดราเคนก่อนนะ ในการที่เราจะใช้การ์ดพลังของ deck แมกนิโตอ่ะ ที่ว่ามันจะเสกหมวกออกมาก็คือ เราควรจะใช้ตอนที่เรามีตัวแม่เหล็กสามตัวนะครับ
I accomplished my objective.
สามตัวนี้คือสามารถใช้ชื่อซ้ำได้นะ
I can be patient.
โอเค นี่ไง ใบสามบาทเนี่ย แล้วผมก็ได้มาจริงๆนะครับ กับนี้ผมก็โอเค มีกบ เนี่ย มีกบ มีตัวสองบาท แล้วก็มีดาเคนนะ ก็ใช้ไปก็จะเหลือใบละหนึ่งบาทนะครับ ทีนี้ผมก็เลือกที่จะใส่ให้ตัวสองบาทเราก่อนนะ เป็นเลเวลสองนะครับ แล้วก็ใส่ให้กบเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ เอฟเฟกต์จะทำงานก็ต่อเมื่ออาวุธที่เราใส่นะครับ เป็นเลเวลสองนะ อาวุธเลเวลสูงสุดได้
Taking my shot.
ก็คือเลเวลสี่นะครับ เว้นแต่ว่าเนี่ยนะ เป็นเลเวลสองมันก็จะยิงแบบนี้นะ ถ้าเลเวลหนึ่งก็จะยิงทีละตัวนะครับ โอเค ถ้ากลับมาที่ถ้าเป็นมันจะมีตัวหนึ่งนะก็คือซามูไรมันบอกว่ามันทำให้อาวุธที่มันใส่เป็นเลเวลหกได้นะครับ นี่ครับใบสองบาท อันนี้ก็คือผมจะเลือกใส่ให้ดาเคนนะ เพราะว่าตัวอื่นมันมีอาวุธแล้วไง ดาเคนมันไม่ไม่มีอาวุธ ก็ซึ่งใบสองบาทอะมันจะทำให้ตัวที่เราใส่ให้จะมีอาวุธ เป็นขั้นสองนะครับ ในตอนเริ่ม phase นี่นะ ก็จะเอาดาเคนตีเพราะว่าบอร์ดเขาตัวเล็กนะครับ ผมก็เลยให้มันตีเพื่อที่จะปั๊มพลังให้ตัวเราใหญ่นะ ก็นี่ดาเคนนะครับ หลังจากที่มันเป็นอาวุธเลเวลสองนะ ดาเคนจะตีแล้วก็ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็จะลดพลังของตัวเป้าที่จะตีก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ พร้อมกับตีแล้วบวกพลังให้
I can be patient.
ให้เรานะ โอเค ส่วน ตัวสองบาทก็คือจะยิง ยิงตามเป้าอะ เลเวลไหนผมก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่มันก็จะยิงกระจายนะครับ ส่วนกบ ก็จะทำให้ buff พลังในแต่ละ phase ด้วย แล้วก็ทำให้อันนี้ก็คือใส่อาวุธนะ เป็นเลเวลสอง แล้วก็ โอเค มาถึงกบนะ กบก็จะทำให้อาวุธที่เราใส่ ตัวพลังแม่เหล็กของเรานะครับ ไม่หายนะ ก็คือโดนใยโดนอะไรก็คืออาวุธเราจะไม่หายนะครับ นี่ก็เอาดาเคนตีปั๊มรัวๆเลยนะ ผมเรียกชื่อถูกป่าวะ น่าจะถูกแล้วนะ <laughs> ตัวสีแดงเนี่ย โอเค ต่อมาก็ใบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ควรจะใช้ตอนที่ มีตัวแม่เหล็กอยู่เยอะเยอะนะครับ ถ้ามีตัวเดียวมันก็จะเจอการ์ดการ์ดพวกนี้แค่ตัวเดียวนะ นี่ก็จะลงเป็นแมกนิโต้นะครับ ก็ล็อกลานไว้ แล้วก็ใส่อาวุธให้นะครับ ผมเลือกที่จะใส่ให้แมกนิโต้นะอาวุธ ไม่เลือกที่ใส่ให้กบ เพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยผมจะใช้ใบสองใบกับกบนะ ให้กบมันถืออาวุธ ถ้าแมกนิโต้เป็น เป็นอาวุธเลเวลสองขึ้นไปอะแมกนิโต้เวลาเราอัพอัพแต่ละตัวที่เป็นเลเวลสองอะ แมกนิโต้เราจะ buff พลังนะครับ ตาม stack ที่มันบอกเลย แล้วก็ตัวสองบาทมันจะยิง มันจะยิงแรงตามพลังของแมกนิโต้นะ อะไรประมาณนี้ เนี่ยครับ
I can be patient.
อันนี้ก็คือยิงแรงตามพลังที่เริ่ม phase นะ ตอนเริ่ม phase นะ ไม่ใช่ตอน buff ในเกมนะครับ อืม ตอนนี้พลังก็เก้าสิบห้านะ น่าจะยิงแบบ ยิงแรงนะ อันนี้ก็หาตัวก็เจอเลย โอเค นี่ก็ผมจะใส่เป็น vision เพื่อที่จะไม่ให้ ตัวของเราโดน stun นะครับ เพราะว่าอาวุธเรามันมันไม่หายอยู่แล้ว ก็เลยเลือกที่จะเป็น vision มาในการการใยแก้ใยนะ อันนี้ก็คือการ์ดหกบาทก็คือการปลดอาวุธนะครับ นี่ผมก็จะลงตัวให้หมดนะ เนี่ยเป็นตัวของเราทั้งนั้นเลยเห็นไหมมันก็จะโลล้านเจอ เจอทุกใบเลย ที่ว่าเป็น deck ของเราอ่ะ เออ
The situation seems chaotic.
ส่วน deck ผมก็จะใส่สีทุกใบเลยนะครับ ก็ใบสองบาทใส่สักสองใบก็ได้นะ เพราะว่ามันเอามาไว้แบกต้นเกมไง เนี่ยผมก็จะเจอ Unity ชางชีเข้ามาลานก็เนี่ยเห็นไหม ผมก็จะยิง ก็ประมาณนี้นะครับผม
Death approaches. I always win in the end.
I am death. What more introduction do you need?
ก็เป็นยังไง กันบ้างครับสำหรับ แม็คนิโต้พหุที่เพิ่งเข้ามาในซีซั่นนี้นะ ก็ อาจจะช้าไปหน่อยสักอาทิตย์นะ เพราะว่าช่วงนี้งานผมก็ เยอะก็หนักแล้วก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปด้วยนะครับทุกคน หวังว่าคลิปนี้ก็จะทำให้ทุกคนหายคิดถึงกันบ้างนะ โดยส่วนตัว มาพูดถึงเรื่อง deck แม็คนิโต้นะ ผมก็คิดว่า deck มันเป็น deck ที่เกิดง่ายแล้วก็เก่งค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือปัญหาเรื่องที่เจอก็คือเงินในการเล่นนะ เวลาที่เราแบบเล่นอะไรไปเนี่ยเราจะใช้การ์ดสามบาทเราก็ต้องคิดดีๆนะในการใช้ไม่งั้นมันจะเปลี่ยนการ์ดใน pool ที่จำเป็นเป็นการ์ดหมวกแม่เหล็กได้เลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็ มาถึงดูถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้าจะเป็นยังไง deck ใหม่จะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ